เตือนขับรถเหยียบน้ำกระเด็นใส่คนอื่น มีความผิดเสี่ยงติดคุก การขับรถเหยียบน้ำใส่คน เป็นการแสดงให้เห็นถึงการขับรถที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นโดยอ้างอิงจากพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือนหรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และหากมีทรัพย์สินเสียหายจากการที่รถยนต์เหยียบน้ำกระเด็นใส่ คนขับจะเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ฐานทำให้เสียทรัพย์ ตามมาตรา สามร้อยห้าสิบแปด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เราอาจจะสามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากเจ้าของรถได้ หากทรัพย์สินเสียหายจากการที่รถเหยียบน้ำกระเด็นใส่ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสามสิบแปด ที่ระบุว่าค่าสินไหมทดแทนจะพึงใช้โดยสถานใดเพียงใดนั้น ให้ศาลวินิจฉัยตามควรแก่พฤติกรรมและความร้ายแรงแห่งการละเมิด เมื่อเราเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ อันดับแรก คือ จดและจำทะเบียนคันก่อเหตุไว้ หรือถ่ายภาพได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ แล้วนำหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจที่ใกล้ที่สุดทันที ส่วนผู้ขับขี่เองก็ควรต้องใช้ความระมัดระวัง ใช้ความเร็วต่ำขณะฝนตกหรือเจอแอ่งน้ำ เพราะนอกจากจะไม่ทำให้เพื่อนร่วมทางเดือดร้อน ยังช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วย